สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน ยังอยู่คือเก่านะพี่น้อง ยังอยู่ในไทยนาคือเก่าเลย มื้อนี้ มีหนุ่มเดียวพี่น้องมามื้อนี้ หนุ่มลอยฟ้าบ่ได้ย่างเลย <laughs> เทคนิคใหม่เพิ่นว่า ลองเอามาใส่เบิ่ง เสียงรถไถดังเลยพี่น้องเด้อ ไถกับสุปุสุปุ้ยเลยพี่น้อง ลองเบิ่งซื่อๆ เพิ่นว่ามันปวดขาเลยก็เลยเฮ็ด รุ่นย่างให้เพิ่น เป็นอะไรล่ะ เนาะ ยังบ่ทันคล่องแคล่วเนาะ กำลังลองเบิ่ง นาแซงเด้อตอนนี้นาแซง นาให้ใหญ่เติบอยู่แต่ว่า สิลองเบิ่งก่อน มันสิผ่านหรือบ่ผ่าน เขาเจ้าว่าเขาราคาบ่แพง แต่ว่า ก็ยังของแรกจังเฮ็ดเนาะ คือเขานี่ราคาที่บ่แพงก็จริงเนาะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดให้มันมีราคา เฮาเฮ็ดให้มันมีราคาฮอด15บาท แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดจึงให้มันฮอดราคา15บาท คือเฮาได้ข้าวมาเนาะเฮาก็แปรรูปเนาะ ซั่นอันคือโรงสีเขาก็สิสีเป็นข้าวสารขายแต่เฮาก็บ่ได้ขายเนาะ เฮาสิแปรรูปแล้วเฮาสิ ซื้อโรงสีน้อย เนาะ เฮาซื้อโรงสีน้อยมาเฮาบดเนาะบดขายบดให้หมูกิน แต่ว่าเฮาบ่ได้ขายเขาแต่ว่าเฮามาขายเอาลูกหมูเนาะ หมูแม่หนึ่งนี่ออกลูกสองเทื่อปีหนึ่งนี่นะ ก็ปีหนึ่งออกลูกสองเทื่อก็ได้ชุดละหมื่นเนาะ ชุดละหมื่น ชุดละหมื่นนี่ก็ มันก็ได้สองชุดปีหนึ่งครับ หมูเนาะหมูบ้านเฮานี่หมูดำนี่นะ ไล่ต่ำเนาะ 20,000 20,000สมมุติว่าแม่หนึ่งนี่นะปีหนึ่งนี่เกลือห้ำน่ะมันสิเบิดจักสอบหลายบ่ เอาข้าวเกลือเนาะ บ่ฮอด100สอบดอกพี่น้องแม่หนึ่ง100สอบก็มีแต่3ตก 3 6กับ18ก็ยังเหลืออยู่ยังมีตาเหลืออยู่เนาะ แต่ว่า เฮาก็ไปขายเอาลูกหมูพุ่นเนาะเฮาบ่ขายข้าวขายข้าวมันลุบ เฮ็ดนาขายข้าวบ่ค่อยได้เงินปานใด มีแต่สิลุบ นี่เป็นนาให้ใหญ่ มันก็แล้วแหละประมาณ2ไร่ไร่ที่3เนาะ ไร่ที่3นี่ก็ใกล้สิแล้ว ไร่ที่3มีแต่คาด คาด คาดแล้วก็หว่าน เฮ็ดหลายแบบเนาะบ่ทันเคยเฮ็ดจักเทื่อ ลองเบิ่ง ยังต้องการคนงานอยู่ ได้เติมอีกจัก2คน <laughs> บ้านใกล้เด้อไปมีคนงานมาซอย จ้างก็บ่แพงดอกไล่เป็นชั่วโมง ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງກໍປະມານເທົ່າໃດ 25 ຫຼື 30 ບາດເນາະ. ຮ້ອນແດດແລ້ວກໍເຊົາ ບໍ່ໄດ້ບັງຄັບກັນເນາະ ໃຜມາກໍມາ ລົງຈັກໂມງກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າ <laughs> ງານໄລ່ເປັນຊົ່ວໂມງ ກໍມັນຈັ່ງບໍ່ເອົາປຽບກັນ ວ່າຮ້ອນກໍພັກ ເມື່ອຍກໍເຊົາ 10 ໂມງກໍຢ່າ ຫຼືວ່າ 11 ໂມງກໍແລ້ວແຕ່ໃຜແຕ່ມັນເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປເມື່ອຍແລ້ວກໍພັກຜ່ອນ ມີແຮງກໍສູ້ຕໍ່ອີກເນາະ. ວ່າເຮັດງານໄປເລື້ອຍໆ ເມື່ອຍກໍພັກ. ອາຫານກິນມື້ນີ້ຍັງຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ກຸ້ງ ພະຍາຍາມໂຕ່ງມາເມື່ອກີ້ນີ້ ເປັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ ຖຽງນານີ້ແຫຼະນີ້ ເບິ່ງກ່ອນ ຂອງກິນແລ້ວເນາະ ໄປຢາມກຸ້ງມາເມື່ອກີ້ນີ້ກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ ເຮັດແນວໃດກິນແລ້ວມື້ນີ້ ກຸ້ງເຕັ້ນ ມື້ນີ້ຕົວຕາຍນຳກໍມີນະພີ່ນ້ອງ. ຊິບໍ່ໄດ້ກ້ອຍດອກ ຄືຊິບໍ່ເບິດອີກດອກ ສອງຄົນກິນນີ້ ໄດ້ ດຽວຈັ່ງຄ່ອຍເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວທີ່ຕອນເພິ່ນຊິຂີ່ໄວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຈັກໜ່ອຍຊິໄດ້ມີການຊິງ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຮອບໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຢຽບພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວ ປາດໂທ້ ຊຸບເປີແມນພີ່ນ້ອງ ເລັ່ງໄປແລ້ວ ລອຍຟ້າພີ່ນ້ອງ <laughs> ເບິ່ງຊິລອດບໍ່ ຫຼືວ່າຊິມີລົມນະພີ່ນ້ອງເດີ. ເບິ່ງເອົາ ມີຜູ້ປ່ຽນ ຢຽບໄປແລ້ວ. ມັນມີບ່ອນລົມບ່ອນບໍ່ລົມເນາະ ໄປຊິສະປີດໄດ້ໄໝນ້ອງ ເຮັດໄດ້ພະຄອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ຝັ່ງໄທເຂົາເຈົ້າເຮັດ ເຮົາກໍລອງເຮັດເບິ່ງ ນຳສະໄໝເຂົາເຈົ້າເບິ່ງເນາະ ຕົວໃດດີເຮົາກໍເອົານຳມາໃຊ້ເບິ່ງ ຕົວໃດບໍ່ດີເຮົາກໍບໍ່ເອົາ ຕົວໃດດີເຮົາກໍນຳມາໃຊ້ ບໍ່ຕີກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫັນເຂົາເຈົ້າເຮັດເຮົາກໍຕ້ອງລອງເບິ່ງ ຕົວໃດດີເຮົາກໍນຳເຂົາເຈົ້າ. ໂອ້ໂຫ ເຊີນເລີຍ <laughs> ໄປແລ້ວ ມັນ ແລ້ວຈະເປັນຮອບຂອງແລເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສາວຊອມເບິ່ງເດີ ດຽວຊິໄປປ່ຽນໂຊເຟີເບິ່ງກ່ອນ.
ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ຫົວໜ້າເຮົາກໍເຮັດແລ້ວ ໂອ້ ສຸດຍອດ.
ຮອບແລງນະພີ່ນ້ອງ ເຊົ້ານີ້ກໍຄາດຕົວນີ້ແຫຼະນະ ແລ້ວກໍຫວ່ານເນາະ ມີวิธีทำนาแซงของสไตล์กองแล คือสิคังเฮาหว่านแล้วเราก็คังน้ำไว้ รอบแรงมากะ เบิ่ง โชเฟอร์ นาแซงเฮาก็สิ เสริมเนาะ เลี้ยงปลาเนาะเฮาก็เฮ็ดตะลุกไว้ในไหนาเนาะเฮาสิเลี้ยงปลาเนาะนาแซงก็3 เดือนปลา พี่น้องคือไล่เบิ่งปลา3 เดือนว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะให้ขึ้นนั่นแล้วเฮาก็ส่วนหลายเฮาก็บ่ได้แต่นาแซงเนาะ เฮาสิได้พวกปูปลา เนาะ เข้ามานี่แล้วก็เขา หลายอย่างเนาะผสมผสานกันเนาะมันก็ เฮ็ดให้เฮามีกำลังใจสู้เนาะมันบ่แม่นได้แต่เขาเนาะเฮ็ดนาแซงมันหลายอย่าง เฮาสิเอาปลานิลลงมานี่ หลังจากเฮาเข้าเฮาใหญ่แล้วเฮาอัดน้ำเข้ามาเลย เฮาก็สิใส่ ปลานิลเนาะสอนเอาลูกปลานิลลงมาเลี้ยงใน3 เดือนมันก็น่าจะใหญ่แล้วบ่ใหญ่หลายก็ใหญ่น้อย แต่ว่าตอนนั้นเฮาขาย พอได้ค่าให้งานให้ คนงานเนาะ มันนี่ก็ได้มาใหม่แล้วคนงานเนาะ <laughs> เสือมันก็แล้วเขาเนาะก็อยู่ในทีมงานเดียวกันแล้วมาซอย อัน ไถ มีแต่วัยรุ่น คอยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องแต่คลองก็เต้น้ำเรามันกบหลาย นี่ก็ได้ไป3 โตเลยทั้งกบทั้งเขียดหมูใหญ่นะ ไปเห็นกบก็ไม่ได้เอากบซะก่อน เป็นอาหารแรง คอยไถไปสไตล์ บรรยากาศยามแลงมันนี่ก็ฮ้อนพี่น้อง ตะเวน ฮ้อนเอาหลายทั้ง ก็ชีวิตในหัวนี่นา10 ไร่ก็บ่หลายเฮ็ดนา10 ไร่แต่เป็นไร่ใหญ่ แต่ว่าคือเคยได้ข้าวอยู่160 สอบเนาะ ข้าวนาปีแต่ว่านาแซงขอแค่100ปลายๆนั้นหนึ่งก็เอาแล้วเนาะเพราะว่าเราปรับดินไปนำเฮ็ดให้ดินเน่ามันก็ เฮ็ดให้ดินเรามีธาตุอาหารเนาะจุลินทรีย์ มีธาตุอาหารจุลินทรีย์ปกติเฟืองนี่สิบ่ได้ถิ่มเด้อเฟืองนี่ แต่ว่ามันไถรถไถน้อยมันยากเนาะบ่เฮาเขตเฮามันบ่มีค่อยมีรถอัน คูโบต้า แทรกเตอร์เนาะก็เลยใช้แต่รถไถนี่ก็ แต่ว่ามันก็อยากลำบากเลยเนาะอดเอาเนาะจักหน่อยก็ บ้านเฮาก็มันก็สิมีเนาะรถไถมาเนาะ บ่ละก็สิมาไวเนาะพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบเท่านี้เนาะจังสิได้พ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องขอขอบอกขอบใจเด้อท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ติดตามเนาะพี่น้องเนาะติดตามวิธีเฮ็ดนาแซงเนาะที่เข้าใจว่าเฮาเฮ็ดจังไดเนาะสไตล์ของกองแลเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะขอบอกขอบใจหลายๆที่ท่านที่เข้ามารับชมเนาะโชคดีเด้อ